การที่จมูกทะลุส่วนใหญ่แล้วเราพบว่ามันมักจะเกิดจากการที่เราใส่ซิลิโคนที่ไม่เหมาะสมกับเนื้อเยื่อของคนไข้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการที่เนื้อของคนไข้นะฮะบางนะครับ แต่เราไปยืดใส่ซิลิโคนที่โด่งเกินไป ทำให้บริเวณเนื้อมันเกิดสภาวะที่เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆลูกโป่งนะฮะยืดมากๆ จนมันเกิดการบางของเนื้อ และในที่สุดก็ทะลุ ตำแหน่งที่ทะลุที่เราเจอบ่อยๆก็จะมีอยู่สาม สามที่นะครับ ที่เจอมากที่สุดก็คือบริเวณปลายจมูกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราต้องการปลายจมูกโด่งๆ ปลายจมูกแหลมๆ ปลายจมูกเล็กๆ เราก็ต้องเสริมตรงนี้ ซึ่งจะกลายเป็นจุดที่รับแรงในเรื่องของแรงทางด้านการกดทับค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยจะทะลุแถวนี้ค่อนข้างจะเยอะ ส่วนที่สองก็คือในรูโพรงจมูกที่เป็นแผลนะครับ โดยเฉพาะบริเวณทางด้านที่เราผ่าตัดเข้าไป ก็จะมีซิลิโคนโผล่ออกมาได้ กับส่วนที่สามที่เราจะเจอก็คือบริเวณสันจมูกเองเลยนะครับ ที่ต้องการจมูกให้มันโด่งๆ หรือว่าต้องการที่ทำให้ลักษณะของของสันจมูกเนี่ยเล็กๆแหลมๆ อันนี้ก็จะทะลุบริเวณสันจมูกได้ครับ ในเรื่องตรงนี้เนี่ยก่อนก่อนที่เราจะทำจมูกนะครับ ผมจะถามคนไข้เสมอเลยว่าระหว่างความสวยกับความปลอดภัย คนไข้อยากจะได้อะไรมาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสองอย่างนี้มันไม่ไปด้วยกัน มันเหมือนกับคุณกำลังเล่นหุ้นนะฮะ มันไม่มีหุ้นอันไหนที่เสี่ยงน้อยแล้วได้กำไรเยอะๆนะครับ จมูกก็เหมือนกัน ถ้าเราต้องการที่จะให้มันโด่งๆ คุณจะต้องมีความเสี่ยงในเรื่องของทำให้เกิดมีการมีปัญหาบางหรือทะลุขึ้นได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องตกลงกันครับว่าคนไข้อยากได้แบบไหน ถ้าคุณต้องการโด่งๆ คุณก็ต้องเสี่ยงเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าอยู่ในความควบคุมดูแลของแพทย์ ก่อนที่จะเกิดปัญหาเราก็จะแก้ไขได้ทัน แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ต้องการแบบปลอดภัยดูเป็นธรรมชาติ อันนี้ก็ไม่ยากครับ ก็ทำแล้วคนไข้ก็เสร็จทีเดียวอยู่ไปได้ตลอดชีวิต อาจจะสวยลดลงหน่อย แต่ว่าสวยไปนานครับ